เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
พลเอกประยุทธ์ต้องชี้แจงด้วยตัวเอง ในเรื่องที่มีข่าวแพร่มออกมาจากที่ประชุม แกนนำหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ในเรื่องสั่งให้ สภาผู้แทนราษฎรโหวตคว่ำ พระราชบัญญัติสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกล ต้องอย่าลืมนะครับว่าพระราชบัญญัติสุราก้าวหน้าเกิดขึ้นจากการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างสสฝ่ายค้านกับสสรัฐบาลอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ร่วมกันปลดแอกให้การผลิตสุราการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ออกจากการครอบงำของเจ้าสัวนายทุน วันนี้ประเทศไทยของเราให้ประชาชนบริโภคเหล้าขาวที่ผลิตจากกากน้ำตาล ที่มีเจ้าสัวเป็นเจ้าของซึ่งก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายนะครับ ตัดภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชน ที่ผลิตสุราจากวัสดุธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยข้าวโพด นี่คือสิ่งที่เป็นภูมิปัญญา ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะร่วมกันผลิตสุราพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นสุราขาวไม่ว่าจะเป็นไวน์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติมีสมุนไพรด้วย แต่ถ้าหากว่าการโหวต วาระ2วาระ3มีสสพรรคร่วมรัฐบาล โหวตไม่เห็นด้วย คว่ำพระราชบัญญัติ สุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลถือว่าสสพรรคร่วมรัฐบาลหรือใครก็ตามที่โหวตคว่ำเรื่องนี้คือผู้ทรยศต่อพี่น้องประชาชน ทรยศต่อเกษตรกรที่เขาจะเอาวัตถุดิบของเขาเอาผิดผลทางเกษตรของเขามาต่อยอด เป็นการทำลายรากฐาน ความเติบโตทางเศรษฐกิจที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน SME และผิดผลทางด้านการเกษตรอย่าทำนะพลเอกประยุทธ์ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้จะยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนเกษตรกรทั้งประเทศหรือจะก้มหัวรับใช้เจ้าสัวนายทุนที่พลเอกประยุทธ์นับถือเหมือนพ่อบุญธรรม